น่ากลัวมากเดี๋ยวกับบ้านผีสิงทุกคนที่เราจะโดนดักยิงไหมเนี่ย กูต้องเช็คดีๆนะเจ๊ไม่มี นี่รอยเท้าขึ้นอยู่นะครับไม่รู้กี่คน โอ้โหน่ากลัวว่ะ <laughs> พี่มนุษย์ เจ๊ไม่มีปกตินี่ถ้าเราระวังหน่อยมันจะมีคนตามซ่อนะฮะ เฮ้ยหรือว่าเขาขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วปะผมว่าใช่แน่เลยว่ะน่าจะไปดักข้างบน <laughs> ตกใจ สะบัดเข้าหัวโอ้โห รีเฟกไวลุงตกใจเมื่อกี้จริงๆทุกคนโอ้แล้วหันสะบัดไปน็อกได้ไงวะนะเมื่อกี้ไม่รู้โดนอะไรนะโอ้ my god ว้าว มีคนมาว่ะเพื่อนเขาหรือเปล่า มาดิเราดักนะเพื่อนเรามีไซก้า ลูกซอง เป็นไงล่ะเพื่อนความรู้สึกของการโดนดักเจ้ามนุษย์โอ้โหคนนี้ไซก้าเหมือนกันเลยน่ากลัวมากครับระวังให้ดีนะทุกคนหอคอยผีสิงตรงเนี้ย ไอ้มนุษย์ไปไหนกันครับทำไมไม่มีใครตามมาเลย สวัสดีครับเจ้ามนุษย์ทุกคนโอ้โหโดดมาทีหลังแบบนี้ แพ็คคู่เลยเหรอเมื่อกี้ เอ้าไม่ตาย เฮ้ย อะไรวะนะ ไปไหนแล้วอ่ะอุ้ยติด เกือบโอ้โหมัวแต่ไปซ้ำ ฮ่า มนุษย์เกือบไปแล้ว เฮ้ยนาย รอก่อน ทิ้งเพื่อนเลยหรือ โอ้ยใครมาบอทหรืออะไร โอ้โหบอท โอ้โหบอทช่วยชีวิตเองไว้ไอ้หนุ่ม เฮ้ยผมยิงอะอุ้ยโอ้โห ใครขับมาอุ้ยสองคน เฮ้ยได้บายเลย แย่แล้ว อุ้ยน็อกเฉยเดี๋ยวมีกี่คนเนี่ย สองคันสองคนเหรอ เฮ้ยเพื่อน เนียนสามคนไปเนี่ยนะ แน่ อุ้ย มีบนเขายิงด้วยครับ ไปแล้วเผื่อเพื่อนเขามา <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฉก ไม่รู้นะแค่น้องนะเนี่ยทุกคนแต่ว่าเราได้ยินเสียงปืนบนเขาดีนะ ไม่มีว่ะ หรือว่าเรามันทิศไหนวะเมื่อกี้หูฟังผมเน่าละ หายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่กล้าไปเก็บอ่ะกลัวโดน ผมว่า ผมว่าถ้าเราไปเก็บนะเราโดนแน่เลยครับเดี๋ยวเราไป เก็บ airdrop ดีกว่าทั้งนั้นน่ะไม่เอาละ เรามีเงินอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ ดีกว่าต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนว่าช่วงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยว่างนะโอ้โหมีตัว เอ ดับเบิลยู ยิงซัดไปหนึ่งละต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วใครยิงกันข้างล่างโอ้โหควันเต็มเฮ้ยต้มไก่ละเพื่อน อุ้ยวิ่งไปแล้ว เฮ้ยปืนอะไรวะต้องไปแจมแล้วมั้งเนี้ยปืนอะไรไม่รู้ครับแปะแปะเขาได้ยินเสียงแล้วอุ้ยเขาได้ยินเสียงแล้วว่ะ จอดไปเนี่ย เหมือนจอดเหมือนจอด ไอ้ตี้นี้มีกอซ่านะผมอยากได้มากเลยอะ ต้องการโชว์กอซ่าครับ ไม่โดนเหรอ อุ้ยเหมือนวิ่งมาเหมือนวิ่งมาเอานั่นไงผมว่าแล้ว เอามังคุดไป สองคนหรือเปล่า เฮ้ย ตายหรือซ้ำเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยคนนึงไปไหนได้ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้านะ ทำไมมันไม่เห็นวะ เฮ้ยอุ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่เอาหันผิดไปแล้วยิงผิดต้นไม้ น่าจะอยู่ต้นขวา เฮ้ยเหมือนอะไรแก๊กแก๊กอย่าโอ้โหว่าแล้วระเบิด ไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้มันเป็นงูระเบิดไปไหนวะเฮ้ยทุกคนผมไม่เห็นเขาอะเนี่ยมันเห็นแต่สโมกเนี่ยคือมันมันเนียนอยู่ในสโมกเหรอผมไม่อยากเดินไปกลัวโดนฉกอะมันกอซ่าด้วยนะไอ้คนเนี้ยไปเก็บของได้ไหม <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหน มันเนียนอยู่หลังรถปะวะ อยากเก็บของอะโอ้โหอุ้ยมี เอ ดับเบิลยู สองคนแล้วเฮ้ยพุ่มนี่อะไรวะ ไม่ใช่โอ้โหหลอนแล้วตอนนี้ไปแล้วไปก่อนนะครับไม่เอาแล้วนะทิ้งเลยกอซ่าเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนนะรู้สึกว่าเรามีเงินเท่าไหร่หกสิบโอ้โหเดี๋ยวไปซื้อเกาะเอาก็ได้วะ ซื้อหมวกไปซื้อหมวกกับสโคปได้อยู่ จริงๆตั้งใจว่าจะอุ๊ย ดาเซียเฮ้ยทำไมชะลออ่ะเฮ้ยไหนบายโชว์เปล่าไอ้โนมสวัสดีครับ โอ้โหโดนนัดเดียว อ้าวจอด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  ขอลอง เอส อาร์ หน่อยดิ วิ่งขึ้นมาเลยเหรอ เฮ้ยไม่โดนอุ้ย มันหมอบ เฮ้ยไม่โดน <laughs> โดนงูฉก เฮ้ยผมยิงไม่โดน อะไรวะคือเราเห็นแล้วเว้ยแต่แต่พอเราขึ้นสโคปจะยิงอ่ะมันหายผมว่าเราก็ต้องโดนงูฉกตายเดี๋ยวลงไปแก้แค้นก่อน โอ้โหเมื่อกี้คือเห็นเขานอนต่อหน้าแต่ยิงไม่โดน <laughs> แล้วโดนสวนคือแตกเลยนะ มันมันรถมันจอดอยู่อ่ะแล้วคนไปไหนอ่ะ มันนอนดักฉกเราต่อไปเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยมีกล่องสองกล่อง เฮ้ย อุ้ยมีรถไปเฮ้ยอย่าเห็นแล้วนะ เฮ้ยทุกคนทำไมทำไมรถยังอยู่อ่ะเนี่ยเจ้าของไปไหนไอคนที่ยิงเราอ่ะ มันตายแล้วหรือเปล่าวะมันมีกล่องสองกล่องอ่ะ ผมบอกเลยตอนนี้ผมโลกมาก ตายแล้วคือตายเลยนะรอบเนี้ย มีคนบอกวะเก็บของก่อนได้ไหมเก็บของเสร็จเดี๋ยวหนีเลย ทำไมมีสองกล่องอันนี้ศพเราปะ เอ้ยนี่ศพเราเอสอาร์ ขอหน่อยเอ็กซ์อุ้ยนี่ไงล่ะผมว่าแล้วไอ้งูต้องโดนไอ้นี่ยิงโอ้ยโอ้ โอ้ย เอ้ยห้องน้ำมีเฉยเลย มันเพิ่งโดดมาปะวะปืนอะไรวะเมื่อกี้ ชิบหายแล้วทุกคนไม่รอดละงานเข้าละเก็บอะไรมาโอเคได้ยาเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราเก็บ เราเก็บเงินมาได้อยู่เดี๋ยวเราไปซื้อก่อเอา เอาชิบหายไปแล้ว <laughs> มันโยนระเบิดด้วย มันอยู่ตรงรถเหรอทำไมมันโยนถึงได้ไงวะทั้งนั้นนะเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับมาแก้แค้นเอาให้หมดครับกลับไปชำระแล้วนะหกสิบบาทใช้จนครบ เฮ้ยมันเก็บของเราปะนะทุกคน เหมือนมันมีคนนอนเก็บศพนี่ไง ใช่เลยเจอแล้ว โอ้โหสี่นัดไม่น็อกเฮ้ย ขาดนัดเดียว เฮ้ยมี buggy มาโคลตี้ไปแล้วอุ้ย โอ้โหไม่ตายชนกันเฉยเอ้าโดลัส โอ้โหมันล้านเราต่อหน้าเรายิงไปสี่นัดไอ้นม ตามล่าครับผมบอกเลย ไอ้นี่ขับ buggy มาชาร์จเฉยเลยตอนแรกนึกว่าตีเดียวกันไอ้นมไปไหนแล้วไอ้นม โอ้โหควันขึ้นยังจะครับพี่ดอม รอผมด้วยพี่เราคือครอบครัว อุ้ยนี่มันแรงเหมือนกันว่ะเฮ้ย buggy มาทำ buggy นี่มันไม่ทันกันนะเนี่ย มันจะไปแล้วเนี่ยโอ้ยมันจอด โอ้โห drop shot เกือบตาย อุ้ย อุ้ย ไม่น่าทำเล่นเลยว่ะได้บายเมื่อกี้เกือบตายครับผม ได้ปะเนี่ยมีคนปะ ในนอกเหมือนมีคนนะ ผมก็ไม่อยากห้าวไปหรอกนะทุกคน คือ เรา อยากไปเก็บ airdrop อะแต่ เอา เอ็ม จี ว่ะโอ้โหงี้ไม่น่าไปแล้ว ไม่เห็นหรือว่าเขาไปแล้ว <coughs> โอ้ยช่วงนี้ก็ ไอคอกแคกหน่อยนะตั้งแต่คลิปที่แล้วอะคือผมเล่นไปสองเกมนี่ไม่รู้จะได้อัดหรือเปล่านะมีคน มีคนวิ่งมา เนียนหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเห็นนะครับ <laughs> มันโดนโง่โอ้งูมันชูบเฮ้ยทุกคนมีใครคิดเหมือนผมไหมอีลันเกลนี่งูยิ่งกว่า Sanhok อีกนะ คือแบบเจอเป็นนอนอ่ะเดี๋ยวเรารอดูวงก่อนนะครับเฮ้ย airdrop อยู่ฝั่งนู้นบ้านนี้ไปได้อยู่ปะ เดี๋ยวรอดูวงก่อนถ้าเกิดว่าวงเข้าบ้านเราจะไปอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวโดนงูฉกไปบ้านได้ปะ อยากไปเก็บ airdrop อะแต่โหอยู่ตรงทุ่งวะเนี่ย <coughs> โห airdrop มีคนเก็บปะเนี่ย ไม่น่ามีนะโล่งๆอย่างนี้ถ้าไปเก็บน่าจะแตกมันมีคนยิงเนี่ย snipe มันยิงคนข้างล่างครับเนี่ยวิ่งอยู่แล้วเนี่ย เอ้าสามไม่ตายเหรอ ไอตัว เอ็ม จี ป่ะ ผมว่าใช่นะเนี่ย ไม่กล้าไปซ้ำเหมือนกันนะ กลัวโดนสไนยิงเอาแท่งตายครับ ไอตัวสไนนี่มัน ยิงมาจากข้างบนซ้ายนะทุกคน เดี๋ยวเราไปจอดแล้วอ้อมไปเก็บดีกว่า เนี่ยมันอยู่ข้างบนนี่แหละ ไปไหนอะ เฮ้ย นอนงูเหรอ ตัว เอ ดับเบิลยู ที่ยิงตอนแรกอะ เอ้า นี่ไง เอ้า มันอยู่ฝั่งนี้เหรอ โอ้ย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  ยู เอ็ม พี งู ยู เอ็ม พี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เจองูฉก มันยิงได้ไงวะ เราเนินสูงกว่านะ เนี่ยน่าจะอยู่ตรงต้นไม้ครับ โอ้โห โดนงูหลายครั้งมากเลยเกมเนี้ย ไอ้บ้า ตรง ต้นไม้นี้ปะวะ เอ้า โยนไม่ถึง โยนผิด ผมกลัวโดนระเบิดเหมือนกันวะ เอ้า ผมโยนผิดแบบเหรอวะ เมื่อกี้เราโยนผิดไปเนี่ย อ๋อ ว่าแล้ว ทำไมมันโยนไม่ถึง เนี่ย มันน่าจะอยู่ตรงไอ้ต้นสองเนี่ยครับทุกคน อ้าว โดน ไอ้งูโดนฉกแล้ว ไอ้งู ไอ้ตัวขอบวงนี้แน่เลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าตรงขอบวงนี้น่าจะ มันมีบ้านเห็ดอยู่ตรงนี้ปะวะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ คือ ผมไม่อยากอะไร โอ้ย โอ้โห งู <laughs> กำลังจะบอกว่าผมไม่อยากเดิน ผมไม่อยากขับรถเดี๋ยวโดนงูฉกแล้วงูมันนอนต่อหน้า ได้เลยพี่ และไอ้ข้างบนขอบๆนั้นก็น่าจะเดินเอานะ ไอ้งูนี่ไปไหน โอ้โห วงไปทางนู้นด้วย มันคนปะน่ะทุกคน เดี๋ยว มันงูปะน่ะ เอาตายสอง <laughs> งู งูแฝด เอาไปไหนแล้ววะ เอาผิดต้น ไอ้บ้า เนี่ยเขาวิ่งมาตรงนี้ อ้าว แต่ว่าวงอยู่ฝั่ง เนินเราอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมขับรถไปเหยียบได้ไหม เฮ้ยสโมกว่ะ โดนไปสองนัด โอ้โห เดี๋ยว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  ขอดูก่อน ขอดูก่อนนะครับว่าเราจะวิ่งไปเหยียบได้ไหม แต่ผมว่าเราน่าจะเหยียบไปได้นะ ต้นไม้เยอะ ผมกลัวโดนฉกอ่ะ ไม่กล้าไป รอ รอแบบ ให้เขา เอ้ย เอ้า ตายได้ไงอ่ะ เดี๋ยว วงยังไม่บีบเลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะทุกคน เขาตายหรือเขาหลุด โดนแบนปะวะ <laughs> อุ้ยตัว เอ ดับเบิลยู ด้วย โอ้ อยู่ๆก็ชนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม เอาทำไมกดเต้นไม่ได้วะ